อ่าแล้วเราก็ทำการเอา dried ghast นะฮะเอามาแช่น้ำเหมือนเดิมเลยนะครับผมอ่าแช่น้ำจะได้ achievement ด้วยนะครับผมอ่าแล้วเราก็ต้องรอนะครับผมซึ่งมันรอนานแต่แล้วผมก็จะใช้คำสั่งนะฮะเอ๊ะ game rule random tick speed ใช้ไม่ได้เหรอโอเคคือผมขี้เกียจรอแล้วนะผมดังนั้นก็เอาเป็นว่าลองไปย้อนดูได้นะผมในเวอร์ชัน Bedrock นะครับผมเคยทำไปอยู่นะครับผมคือถ้าเกิดว่ามันโตแล้วเนี่ยฮะมันจะได้เป็นตัว ghast ตัวเล็กๆนะครับผมให้เราเอา snowball เนี่ยยัดให้มันกินนะครับผมเออแล้วมันก็จะโตเป็นตัวใหญ่นะครับผมซึ่งถ้ามันโตเป็นตัวใหญ่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่ามานี่มานี่มานี่โอเคอ่ะคือถ้าเกิดว่าเราถือ snowball ไว้เนี่ยฮะมันจะบินตามเรานะครับผมแล้วเราก็เอาเนี่ยไอเนี่ยยัดให้มันเลยนะครับผมนี่แน่นะครับผมอ่ามันก็จะได้เป็นตัวแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็สามารถขึ้นไปขี่มันได้นะครับผมอ่าซึ่งความเร็วในการขี่มันก็ค่อนข้างที่จะโคตรช้านะครับผมเออแต่ว่าเราสามารถใช้บินขึ้นที่สูงได้นะผมแล้วเราก็สามารถกด shift แล้วก็มายืนบนตัวมันได้นะผมมันจะอยู่นิ่งๆนะมันจะไม่ไปไหนนะครับผมเนี่ยเราสามารถแบบเออยืนบนตัวมันได้เรากด shift เราก็ไม่ร่วงด้วยนะผมคือเราวิ่งเล่นบนตัวมันได้เลยนะครับผมแล้วแล้วมันหยุดนิ่งนะมันไม่ไปไหนนะคือเราสามารถยืนวางของได้สบายนะเนี่ยขี่บินชมโลกกว้างก็ได้นะครับผมเออมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะฮะอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ